มีบุคคลอยู่ท่านหนึ่งครับที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เป็นผู้ขับเคลื่อนงานต่างๆของ TIJ นะครับจนได้รับความสำเร็จและการยอมรับมากมายในระดับนานาชาตินะครับผมในช่วงนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำประวัติของบุคคลท่านนี้ให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับ ท่านผู้นี้นะครับจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับด้านกฎหมายอีกเช่นเดียวกัน สอง ใบนะครับจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลและมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกนะครับด้านกฎหมายอีกเช่นกันนะครับจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับนอกจากนี้ท่านยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยแรดบาวนะครับในคณะนิติศาสตร์ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นชาวเอเชียเพียงท่านเดียวนะครับที่ได้รับเกียรตินี้นะครับไม่มีท่านอื่นอีกแล้วนะครับในด้านหน้าที่การงานนะครับท่านได้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญมากมายในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ท่านได้อุทิศตนแล้วก็อุทิศทั้งชีวิตการทำงานเลยนะครับในการผลักดันและก็ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ท่านยังได้นำแนวคิด restorative justice นะครับเป็นการเพิ่มทางเลือกในการอำนวยความยุติธรรมนะครับแทนที่จะตัดสินลงโทษนะครับก็จะมีมาตรการทางเลือกที่ไม่ใช่การลงโทษนะครับเพื่อเป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องโทษหรือผู้กระทำผิดนะครับนอกจากนี้ยังมีหลักการเรื่อง community justice นะครับเป็นการยุติธรรมชุมชนนะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในเรื่องการยุติความยุติธรรมนะครับจากคนในชุมชนและคือประชาชนทั่วไปด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับในด้านภาคธุรกิจหรือภาครัฐวิสาหกิจนะครับท่านก็ยังเป็นกรรมการบริหารของธนาคารกรุงไทยนะครับในด้านภาคการเงิน แล้วก็ยังเป็นกรรมการบริหารของปตทด้วยนะครับท่านยังมีผลงานสำคัญในด้านการศึกษาด้วยนะครับท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับนายกสถาบันนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับแล้วก็ยังเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับนะฮะอยากรู้จักแล้วใช่ไหมครับผมนะฮะท่านผู้นั้นนั่งอยู่ตรงนี้กับพวกเราแล้วนะครับผมขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่าน
ว่าไม่เคยวุ่นวายว่าเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยศาสตราจารย์พิเศษดร.กิตติพงษ์ กิตยารักษ์ท่านเคเคครับผม
เราเป็นหลักสูตร กฎหมาย และหลักนิติธรรม ที่มีนักกฎหมายเรียนน้อยที่สุด คือในรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับแล้วก็จะงงนักกฎหมายก็จะงงว่าจะมาเรียนกฎหมายเอ๊ะไปเรียนอย่างอื่นคนที่เป็นคนนอกไม่ใช่วงการกฎหมายก็คิดว่าจะมาเรียนกฎหมายปรากฏว่าก็ไปเรียนอย่างอื่นเหมือนกันนะก็ทำให้เราเองก็สับสนกันว่าเราจะไปยังไงดีนะครับในเรื่อง rule of law เรื่อง development แต่ว่าในที่สุดแล้วก็มาถึงวันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยก็ขอให้ทราบว่าแม้ว่าจะชื่อกฎหมายกฎหมายเนี่ยแต่ว่าถ้าท่านเป็นนักกฎหมายแล้วจะเข้ามาเนี่ยท่านเป็นเสียงส่วนน้อยนะครับ ข้อที่สองเนี่ยหลักสูตรที่แปลกมากก็คือคนที่มาเป็น ผู้บรรยาย ในรุ่นหนึ่ง ไปมามากลายเป็นนักเรียนในรุ่นสองนะ แล้วคนที่บรรยายในรุ่นสองน่ะไปไปมากลายเป็น เป็นนักเรียนในรุ่นสามก็คือสลับกันไประหว่างเป็นผู้บรรยายกับนักเรียนนะครับคือคนที่เรียนรุ่นหนึ่งก็มาเป็นผู้บรรยายรุ่นสอง คนที่บรรยายรุ่นหนึ่งก็เป็นนักเรียนรุ่นสองซึ่งแปลกมากนะแล้วก็หลายๆคนก็จะบอกว่าความรู้ที่ได้มากที่สุดไม่ได้อยู่ตอนบรรยาย อยู่ตอนเถียงกัน ถกเถียงกันไม่ใช่เฉพาะเถียงกันในห้องนะครับแต่ว่าเถียงกันในห้องไลน์เนี่ยยาวมากมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งเยอะแยะไปหมดซึ่งก็ได้ประโยชน์มากๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่แปลกมากๆแล้วก็อันนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราตัดสินใจอยู่เป็นรุ่น เพราะเป็นพวกที่มีพลังมากที่สุด ทางเอเจพูดว่าพวกบ้าพลัง เอาเอาคนที่พลังเยอะมาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็จะพอคนพลังเยอะแล้วมีอุดมการณ์ร่วมกันที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ เดียวกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเกิดเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยครับและที่สำคัญเนี่ยพวกเราที่เคยเรียนเป็น alumni เนี่ยเป็นเป็น fellow ของ ROLE เนี่ย ก็จะเป็นผู้นำซึ่งใช้สมองสองด้านได้ครบคือวิชาการก็วิชาการไปเลยพอไม่วิชาการก็โอ้สนุกสนานหลุดโลกไปเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดน้องๆซึ่งอยู่ที่นี่ดึกที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูขอส่งกุญแจให้ แล้วในที่สุดเราก็ประเมินแล้วเนี่ยเราคงสู้พลังพวกโรไม่ไหวนะครับแต่เราก็ต้องหยุดพักไปหนึ่งปี เพราะฉะนั้นก็แต่สรุปแล้วก็ถือว่า เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ มันก็ยังมีประเด็นที่ว่าเราจะต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมมีความไม่พอใจในกระบวนการยุติธรรมที่เราทราบอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็มาคิดหลังจากที่ ทำใจไว้สักระยะแล้วว่ามันก็คงได้แค่นี้มั้ง ชีวิตเราก็ทำมาได้คงได้แค่นี้นะครับจนกระทั่งมาอยู่ที่ ที ไอ เจ นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วปัญหาหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมที่มันมีปัญหาเนี่ยเป็นเพราะว่า เรามองว่า กระบวนการยุติธรรมกับกฎหมาย มันเป็นเรื่องเทคนิค ถ้าจะปฏิรูปตำรวจก็ต้องถามว่า จะปฏิรูปอะไรก็ต้องดึงตำรวจเยอะๆมาดูว่าจะปฏิรูปยังไง ถ้าจะปฏิรูปอัยการศาลคงคล้ายกันถ้าจะปฏิรูปปฏิรูปกฎหมายหรือร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็ต้องเอา expert ทางด้านกฎหมายมาร่าง แต่ในความเป็นจริงมันใช่ไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วกฎหมายกระบวนการยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยมันมันมีหน้าที่ของมัน เพื่อทำให้สังคม ดีขึ้นสังคมมีความเป็นธรรมสังคมน่าอยู่ขึ้นครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากกฎหมายกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคือประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถทำได้โดยกระบวนการที่จะพัฒนามันจากในระบบ ผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีมอง นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคนในระบบอย่างเดียวแล้วมั้ง อาจจะเป็นเรื่องของทุกคน เพราะฉะนั้น ใน ที ไอ เจ เราจึงเชื่อว่าความยุติธรรมมันเป็นเรื่องของทุกคน แล้วเราก็เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมที่ดีนั้นเนี่ย ต้องเป็นกระบวนการที่สามารถสามารถสนองตอบต่อประชาชนมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง การพัฒนาให้มัน ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยต้องเน้นการที่สามารถที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับคนได้อย่างเสมอภาคและอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราตั้งประเด็นแบบนี้เป็นเรื่องหลักเนี่ยนะครับ คือความจริงมันก็อยู่ในใจผมนะครับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันคงไม่มีพลังที่จะทำอะไรได้หรอกมันเป็นแค่ความคิดของคนไม่กี่คนแต่ว่าความโชคดีอ่ะ ความโชคดีมันอยู่ตรงว่า ปี สองพันสิบห้า เนี่ย เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่สหประชาชาติเนี่ย มี เอส ดี จี ซึ่งทุกคนคงคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับ เอส ดี จี เนี่ยดีมากเลยเป็นการระบุเป้าหมายการพัฒนาถึง สิบเจ็ด ข้อเนี่ยนะครับ สิบเจ็ด target เนี่ย target ช่วงแรกๆเนี่ยเป็นเรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิตคนเรื่อง people นะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำเรื่อง prosperity นะครับส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องการพัฒนา planet ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีแถมไปสองเรื่องคือข้อสิบหกกับข้อสิบเจ็ด ข้อสิบหกเนี่ยสำคัญมากๆก็คือว่าเขาบอกว่าการที่จะทำให้สิบห้า ส่วนที่เหลือข้างหน้านะครับและสิบเจ็ดด้วยเนี่ยข้อสิบหกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ โซ่ทองคล้องใจที่ว่ามันจะต้อง เป็นเป็น enable enabling factor ที่สำคัญที่ทำให้ goal มันสำเร็จได้ก็คือเรื่อง rule of law เขาเริ่มมีการโยงความไม่สำเร็จของ Millennium Development Goal ก่อนหน้านี้ว่าเพราะมันขาด การมองเรื่อง rule of law เพราะว่ากฎหมายมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดเลยในการเอา policy ที่สำคัญไปปฏิบัตินะครับแล้วก็กระบวนการยุติธรรมที่ดีไม่ถูกครอบงำไม่ไม่เลือกปฏิบัติแล้วก็ ตรงไปตรงมาเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาความไม่ชอบมาพากลในระบบปัญหาคอร์รัปชันการที่นักการเมืองใช้อำนาจไม่ถูกต้องได้ ครับเพราะฉะนั้น ความยึดโยงระหว่างกระบวนการยุติธรรมที่ดีหลักยุติธรรม กับการพัฒนามันมีความชัดเจนครับ ด้วยเหตุนี้นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่พวกเราใน ที ไอ เจ ซึ่งมาวิเคราะห์กันแล้วก็มองว่าเออ น่าจะลองดูไหมครับลองดูไหมว่า จัดหลักสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจในเรื่อง เอส ดี จี เนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ลองมาสำรวจดูซิว่าเอ๊ะมันจริงไหม ที่ที่กฎหมายเนี่ยมันเป็น ส่วนหนึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้สำเร็จก็ได้ มันเป็นจุดถ่วงรั้งที่ทำให้ไม่สำเร็จก็ได้นะครับเราลองมาตั้งกรอบนั้นดูไหมแล้วก็ลองดูไหมว่ามันจะมีประเด็นซึ่งทำให้คนอื่นซึ่งไม่ใช่คนที่อยู่ในระบบอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็อยู่ในระบบก็สำคัญแต่ไม่ใช่คนที่อยู่ในระบบอย่างเดียวเนี่ยมาช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันดูซึ่งมันมีช่องทางที่จะแก้ไขได้ไหม เพราะในในระบบก็มีคนที่อยากทำอย่างผมเยอะจนกระทั่งหมดพลังไปแล้ว เขาอาจจะต้องการกำลังใจว่าเออ เขาพร้อมจะเปิดประตูให้ให้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าบางทีรอจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะทำแล้วก็ประตูก็ไม่ได้เปิดสักทีเพราะฉะนั้นการที่เราจะร่วมมือกันหลากหลายอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะครับซึ่งผมคิดว่าจากการที่ได้พูดคุยกับ alumni ของเราหรือ fellow fellow ของเราเนี่ยคิดว่าหลักสูตรเนี้ย ถามว่าได้อะไรเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่อง ความเข้าใจความหมายของ หลักนิติธรรมโดยตรงหรอก แต่แน่ๆคือเข้าใจถึงความสำคัญ นะครับเข้าใจในความสำคัญของหลักนิติธรรมว่ามันสำคัญมาก แล้วก็ถ้ามันไม่มี หลักนิติธรรมเป็นพื้นฐานนะครับสังคมอาจจะอยู่ได้ลำบากตั้งแต่เรื่องของความไม่ไว้วางใจในระบบยุติธรรมเรื่องของความขัดแย้งอาจจะลุกลามขยายตัวเรื่องความไม่โปร่งใสของระบบเรื่องความ unpredictability ของระบบทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำเพราะว่ากฎหมาย ไปเข้าข้างบางกลุ่มบางพรรคบางพวกบางคนหรือเรื่องการจัดระบบการปกครองประเทศซึ่งในที่สุดไม่ได้นำมาสู่อนาคตของทุกคน อย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็นำมาสู่เรื่อง การที่ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญนะครับแล้วก็เราก็อาจจะเข้าใจได้ มากต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่ากฎหมายอย่างเดียวจะไม่พอแล้วนะครับ กฎหมายก็สำคัญด้วยว่าเอ๊ะแล้วกฎหมายมันร่าง ถูกไหมนะครับมันร่างมาเพื่อใครกระบวนการการร่างเหมาะสมไหม นะครับแล้วนอกจากนั้นกฎหมายอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วนะครับมันอาจจะต้องดูถึง กระบวนการการบังคับใช้ด้วยนะครับแล้วในที่สุดกฎหมายที่ดีและกระบวนการการบังคับใช้ที่ดีเนี่ยมันนำมาสู่วัฒนธรรมของการเคารพกฎหมาย ซึ่งถ้ามันไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ทุกคนก็พร้อมที่จะไม่เคารพกฎหมายกันหมดเพราะว่าถ้าใครทำตามก็โง่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าความเข้าใจของคนในโร ผมก็ เดาเองนะว่าเราก็คงจะพอมองเห็นแล้วล่ะเราอาจจะไม่ได้สามารถจะตอบได้เป็นฉากๆว่ามันมีความสำคัญ อย่างไรหรือ definition ชัดๆอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าภาพเนี้ยมันมันมันวนเวียนอยู่ตลอดในในความเข้าใจของเราซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงผู้ที่มีบทบาทสำคัญในส่วนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมว่าจากการที่เรามองเรื่องนี้ในเลนส์ของเรื่องความ เป็นธรรม นะครับมองเรื่องการพัฒนาเรื่องกฎหมายเรื่องความยุติธรรมเรื่องความเป็นธรรมจะทำให้เราเห็น ผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ค่อนข้างชัด จากเป้าหมาย เอส ดี จี ซึ่งเรามองในแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะพอมองเห็นว่ากลุ่มที่เป็นผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรือกลุ่มเปราะบางนั่นคือใคร ครับซึ่งมันเป็นปัญหาซึ่งเราก็ตอนร่างหลักสูตรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับ กระบวนการยุติธรรมหรือไม่แต่ในที่สุดทุกคนก็รู้สึกกระตือรือร้นที่จะไปช่วยกันแล้วเราก็พบที่หลังว่าในที่สุดเนี่ยเครือข่ายแบบนี้ซึ่งทำเรื่องความเป็นธรรมความยุติธรรมซึ่งเราไม่ได้มองว่ามันใช่หรือไม่ใช่แต่เรามองเรารู้ปัญหาแล้วเราก็รู้ว่ามันต้องต้องไปช่วยกันเนี่ยมันทำให้เครือข่ายมีความเข้มแข็งครับแล้วก็ในที่สุดมันสามารถจะเข้าใจอะไรร่วมกันแล้วก็ ทำความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยในจุดเล็กๆเนี่ยนะครับได้ในหลายๆเรื่อง ที่ผ่านมานะครับ โดยผมก็เข้าใจว่าคนที่ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนกันในหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้ว่าองค์ประกอบที่ทำให้เกิดหลักนิติธรรมได้เนี่ยมันมันคงมองเป้าเป้าหมายเป้าใดเป้าหนึ่งไม่ได้แต่ว่าถ้าจะมองแบบศัพท์สมัยใหม่เราต้องมองทั้ง ecosystem ตั้งแต่เรื่องของการที่สังคมที่มีกฎหมายเป็นใหญ่ ไม่ใช่คณะบุคคล หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นใหญ่ กฎหมายต้องเป็นใหญ่ กฎหมายที่เป็นใหญ่แล้วมันต้องเป็นกฎหมายที่เป็นธรรมด้วย แล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติใช้กับทุกคนในสังคม อันนั้นคือ สังคมที่เป็นสังคมที่ ยึดอยู่บนฐานหลักนิติธรรม แล้วก็นอกจากนั้นจะต้องดูโยงไปอีกว่าในที่สุดแล้วกลไกของการบังคับใช้กฎหมายนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพและในขณะเดียวกันการบังคับใช้มันก็ต้องไม่ไปกระทบสิทธิพื้นฐานคนที่เกี่ยวข้องเกินสมควร รวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องในการชี้ขาด ไม่ว่าในระดับใดนะครับในกลไกตรงนี้ที่ใช้ดุลพินิจเนี่ยก็จะต้องมีความเที่ยงธรรมโปร่งใสและถูกตรวจสอบได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะนำมาสู่ความเชื่อถือความศรัทธานะครับความเชื่อถือความศรัทธาก็จะนำมาสู่การที่ทำให้สังคมหนึ่งเนี่ยมี สันติสุขมีความสงบนะครับที่ทำให้การพัฒนาอื่นๆเกิดได้ ในทำนองตรงข้ามนะครับแม้ทุกอย่างองค์ประกอบจะดีหมดแต่ถ้าสังคมที่มันไม่ยุติธรรม สังคมที่มีการเลือกปฏิบัติสังคมที่เหลื่อมล้ำสังคมที่ กฎหมายมีหลายมาตรฐานใช้กับคนที่เป็นคนจนหรือคนที่ไม่มีที่ไปคนตัวเล็กๆแต่คนที่มีอำนาจนะครับหรือคนที่มีสตางค์เนี่ยไม่ถูกบังคับใช้ก็เป็นอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับคนรู้สึกไม่พอใจ ตอนนี้ก็ยิ่งมากขึ้นว่าจะต้องมีการปฏิรูปต้องมีการ ภาพใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีกมันก็ยังมีความยึดโยงด้วยนะครับ ของ หลักประชาธิปไตยหลักธรรมาภิบาลที่ดี กับหลักนิติธรรม เพราะว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็จำเป็นต้องอาศัย หลักธรรมาภิบาลที่ดีซึ่งต้องอาศัยความโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับในขณะเดียวกันหลักกฎหมายซึ่งจะต้องทำให้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นไป ภายใต้กติกาที่เหมาะสมที่เป็นธรรม ถ้าเราเชื่อในเรื่องของ วงกลมสามวงของความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ rule of law ซึ่งเป็นฐานสำคัญเนี่ยมันก็มีผลมากๆเลยของการที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันเติบโตไปอย่างมั่นคง ครับแล้วก็เอื้อประโยชน์กับทุกคนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ในที่สุดก็วนสรุปไปอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราอาจจะพยายามที่จะแก้ปัญหาแต่ยิ่งแก้อาจยิ่งยุ่งก็ได้เราไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหนมันเหมาะสม แต่ว่าคราวนี้มันพิเศษครับเพราะเราใช้คำว่า resilient leaders ซึ่งเราจงใจนะครับเพราะว่าคนที่จะเป็นคนที่ resilient กลับมาได้เนี่ยมันต้องเป็น leader ประเภทหนึ่ง ข้อแรกเลยคือต้องเป็น leader ที่ประเภทไม่ถอดใจ เวลาเจอปัญหาอุปสรรค เพราะโลกมันซับซ้อน ซับซ้อนมากแล้วก็ยิ่งซับซ้อนหนักขึ้นในช่วงนี้ทั้งเรื่องโควิดและทั้งประเทศไทยด้วย ซับซ้อนหนักมาก เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็น resilient leader มันต้องเห็นโอกาสเห็นปัญหาเนี่ยมันเป็นโอกาสในการแก้ ต้องพร้อมที่จะเข้ามาแก้ต้องมี ความสามารถที่จะต้องมี อี คิว ดีเป็นพิเศษ ที่จะ ไม่หวั่นต่อปัญหาอุปสรรคที่มันยากๆแล้วพร้อมที่จะรับมัน ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากต้องมี positive attitude และคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้มันเปลี่ยนได้ นอกจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นฮีโร่แบบอัศวินม้าขาวอาจจะไม่ได้นะว่าเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ในโลกซึ่งมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเนี่ยพร้อมที่ต้องเรียนรู้ใหม่ๆต้องเรียนรู้จากศาสตร์ใหม่ๆ คนรุ่นใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆซึ่งไม่มีใครรู้มันคืออะไรเพราะฉะนั้น leader ซึ่งจะ เป็น resilient leaders เนี่ยมันจะต้องสามารถที่จะ เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ที่พร้อมจะเรียนรู้ จากคนอื่นจากเพื่อนๆจากน้องๆจากเด็กๆจากผู้ใหญ่นะครับเพื่อที่จะดูว่าโอกาสของเราคืออะไร แล้วจะก้าวร่วมไปอย่างไร แล้วก็ต้องเป็นคนที่เชื่อว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายมันสร้างให้กลับมาดีกว่าเดิมก็ได้ นะครับถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า รุ่นนี้ก็คงเป็นรุ่นหนึ่ง ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันดูด้วยว่าแล้ว leader ของประเทศของเรา นะครับซึ่งก็คงอยู่ในกลุ่มพวกเรานะครับควรจะเป็นยังไงแล้วก็ช่วยกันทำให้ รุ่นซึ่งซึ่ง พยายามจะสร้างความเป็น leadership ในช่วงเวลาความยากลำบากมันมีความสำคัญมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ สำหรับอันนี้คือสไลด์แผ่นสุดท้ายนะครับ ซึ่ง ใน ที ไอ เจ ของเราเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยผม หลังจากที่เราใช้คำนี้คำนี้ส่วนตัวผมชอบ สโลแกนนี้นะครับเพราะจริงๆมันได้มาจากพวกพี่ๆโรนะครับคือเราเริ่มมั่นใจนะครับว่าการ ร่วมมือกัน collaboration นะครับ จากสิ่งที่เราเห็นมาในช่วง สามสี่ ปี มันนำมาสู่นวัตกรรม ที่ทำให้คุณภาพของความยุติธรรมดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในจุดยืนของ ที ไอ เจ นะครับก็คือเราก็เชื่อว่า ถ้าเราได้ มีโอกาสที่จะมีคนที่มีศักยภาพหลากหลายเข้ามาร่วมกันเราสามารถที่จะร่วมกันทำหลักสูตรนี้ได้นะครับนั้นหลักสูตรนี้เนี่ยผมก็คิดว่า มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่คิดว่าประเทศไทยยังมีปัญหานะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ครับแล้วก็คิดว่าปัญหาบางอย่างถ้ามันใหญ่เกินไป ครับเข้ามาแล้วอาจจะเจอคนที่คิดเหมือนกันนะครับแล้วก็การที่คิดเหมือนกันเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวกัน นะครับ บางครั้งถ้าเราเป็นอยู่ในราชการแล้วในที่สุดเรามองไปข้างๆมองไปข้างบนก็ เหงามาก นะครับไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยมันก็ยังมีเพื่อนกลุ่มนี้อยู่นะ เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของ คนที่ต้องไปทำอะไรแต่รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่หน้าที่ของคนเดียวเป็นหน้าที่ของเราด้วยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออก็จะให้กำลังใจเพื่อนแล้วเราอาจจะให้อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เครือข่ายทั้งหมดเนี่ย พาประเทศก้าวเดินไปได้ แล้วก็หลักสูตรนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะประทับใจแล้วก็จะเป็นไปอย่างที่ผมพูดในตอนต้นนะครับว่าเป็นหลักสูตรที่พวกเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งของ ที ไอ เจ นะครับที่ได้มีโอกาส ได้ต้อนรับพวกเราแล้วก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพวกเราในโอกาสหน้าครับขอขอบคุณทุกท่านครับ